สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบโทหญิงอมรินทร์อยู่คง จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ หนึ่งทับหกห้า รหัส สามขศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่กันที่เทศบาลตำบลไม้งามนะคะ โดยสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตตากนะคะ ร่วมกับเทศบาลตำบลไม้งาม ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ โดยมีสมาชิก จาก จากทหารผ่านศึกนะคะ ในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวจะพาไปรับชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะจะขอให้ ผู้เข้าอบรมทำเป็นสองกลุ่มเนาะนะคะแบ่งกลุ่มแล้วเราก็ ให้แต่ละกลุ่มทำเองนะคะทำเองเลยนะคะตอนนี้มีตัวนี้กิโลนะคะ แม่ค้าจะ ติดแม่ค้าวิทยากรจะใช้กิโลดิจิตอลนะคะเพราะว่าเวลาเราชั่งถ้าเราทำกินที่บ้าน ไม่ไม่จำเป็นเรากะเอาได้นะคะแต่ที่เราใช้กิโลนะคะเพราะว่าเราทำขาย ทุกครั้งรสจะต้องเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่รอบนี้เอ๊ะทำไมมันดูเค็มรอบนี้เอ๊ะลืมใส่เกลือหรือเปล่าทำไมมันจืดนะคะ จะใช้กิโลตัวนี้นะคะเพราะว่าหน่วยการชั่งของพวกนี้มันใช้นิดเดียวนะคะ สามกรัมอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่สามกรัมแบบนี้นะคะสามกรัมไปช้อนนิดเดียวนะคะ ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เห็นไหมหนูใส่กำไรก่อนตลอด แม่ขาดทุนเนาะที่ไหนได้
ค่ะพี่เอคะอันนี้คือเป็นการถนอมอาหารก็คือแหนมปีกไก่ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ค่ะเป็นปีกกลางเนาะเขาเรียกว่าปีกกลางไก่
ใช้จำนวน
อ่าสูตรของเราวันนี้ที่เราทำตามคิดก็คือสองโล
สองโล
นะคะสองโลนะคะ ทำอ่าสูตรนี้คือสองโลเพราะว่ามันจะต้องชั่งเครื่องปรุงเครื่องปรุงตามสูตรคือโลนึงมันจะมียี่สิบยี่สิบเจ็ดปีกเนาะนะคะสูตรนี้จะทำสูตรที่สองโลนะคะเดี๋ยวเราก็
เราก็ได้
อันนี้อ่ะ
จะอธิบาย เราก็จะ
อ่า เดี๋ยว
นับจำนวนปีกไก่เนาะ เราจะทำ
เดี๋ยวให้ให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมามาเครื่องปรุงได้นะคะมาชั่งเครื่องปรุงได้
ใช้ปีกไก่ประมาณสองโล
ในส่วนนี้ถ้าเพราะว่าตอนนี้ที่มีอยู่คือเรามี
อันนี้คือ
เรามีกระเทียมเนี่ย
บดกระเทียมนะคะ
ถ้าให้ดีก็คือให้ใช้กระเทียมจีนเพราะว่าเราแกะเปลือกแล้วเราก็ชั่งได้เลยแล้วเราก็ปั่นเลยมันจะไม่มีปวดปีกมันจะ
ใช้จำนวนกี่โล
มันจะสวยตอนเวลาเราทอดมันจะไม่ยากค่ะ กระเทียมใช้สองขีดค่ะ ปีกไก่หนึ่งโลก็ใช้หนึ่งขีดนะคะ อันนี้ก็ใช้สองขีด เหมือนปลาส้มเลยนะหนึ่งขีดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่ง
กระเทียมเยอะมันจะได้เปรี้ยวอ่ะ
ใช่ค่ะ ที่บอกกระเทียมนี้หอมปลาบอก กระเทียมใช่ค่ะแต่กระเทียมถ้าเกิดว่ามันเป็นกระเทียมไทยเนี่ยมันจะหอมนะคะ แต่ว่าราคาถ้าบางทีเป็นสองร้อยนะถ้าทำขายนี่ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นสองร้อยอ่ะ
ตอนนี้ร้อยสี่สิบให้หนู อ่านะคะอันนี้สองยังยังยัง นี่ช่างมายังคะข้าว
เราได้กระเทียมมาแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่หมดนั่นแหละค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยนะคะ
อ่า ปีกไก่นะคะ เราเราตอนเราแพ็คขายเนาะเราจะไม่ได้จะไม่ได้ชั่งนะคะ เราจะนับปีกเพราะว่าแต่ส่วนอื่นที่ทำที่ทำไปรูปด้านอื่นเนี่ยเราเราชั่งเพราะว่าปีกไก่เนี่ย คือมันมาแล้วแล้วแต่เราต้องคำนวณเพราะว่าชั่งไม่ได้ ชั่งแล้วมัน ไม่ได้อะไรไม่ได้กำไรใช่ไหมนะคะ เราเราจะนับปีกนะคะ ปกติเราจะทำเดี๋ยวเราจะจะมีวิธีการแพ็คอยู่สองแบบก็คือ ถ้าเรามีกระปุกเราก็ใส่กระปุกได้เลยปิดฝาไว้ ไว้อุณหภูมิห้องปกตินะคะสองถึงสามวันถ้าสองวันก็คือได้รสแหนมนะคะ ถ้าถามว่าถ้าเราใช้ ใช้เกลือของอุตสาหกรรมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปทอดเลยตอนเย็นเนี่ย ยังทอดไม่ได้นะคะ มันยังไม่ได้เกิดการหมัก แต่ถ้าเราใช้เกลือป่น ทอดทอดตอนมันก็เหมือนไก่หมัก มันก็จะเค็ม มันไม่มีความเป็นแหนมเลยนะคะ มันไม่มีความเป็นแหนมนะคะ แต่ถ้าผ่านสองวันไปปุ๊บ มันจะเป็นแหนมนะคะ
ซึ่งเราจะแพ็คใส่ถุง
เอา
อันนั้นเท่าไหร่ละ
ค่ะต่อไป แพ็คใส่ถุงสุญญากาศนะคะจำนวนสิบถุง
แหนมปีกไก่นี่ก็ดีนะช่วยทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์เราจะนับเลขไปด้วยนะคะการนับ อ่าได้นะคะ อ่า เป็นขั้นตอนเดี๋ยวจะสุญญากาศนะคะ ถ้าเกิดว่าถุงเลอะจะอันนี้ได้นะคะ
อันนี้ดีกว่า
เจ็ดเนาะ เจ็ดค่ะ แต่อันนี้เราเดี๋ยวถ้าได้เจ็ดเราเราจะมัด มัดไม่เหมือนปลาส้มนะคะ มัดไม่ให้พองค่ะ รวบลงไปให้ชิดข้างล่าง
เดี๋ยวได้ได้ยังคะ
อันนี้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นการทำแหนมหมูนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่เตรียมวัตถุดิบนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่เขากำลังปั่นกระเทียมอยู่นะคะ ซึ่งกระเทียมที่ใช้เนี่ยจะปั่นละเอียดกว่าแหนม แหนมในการทำแหนมปีกไก่นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
นะคะอ่า เดี๋ยวต้องเช็ดเช็ดกระมังให้แห้งก่อนนะคะ สังเกตภาชนะที่เราใช้ทำไหมคะว่าทำไมไม่ใช้กระมังสีแดงสีเขียวนะคะ เพราะว่าตัวต่างๆไม่ว่าขนาดเกลือหรือผงชูรสก็คือสารสารเคมีนะคะพอเจอกันปุ๊บเนี่ยจะทำปฏิกิริยาส่วนมากกระมังที่เป็นสีนั่นคือใช้พลาสติกรีไซเคิลนะคะมันจะทำให้ทำปฏิกิริยากับสารเคมีนะคะเราจะต้องใช้กระมังสแตนเลสเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราทำที่บ้านเรามีกระมังแบบนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าโหต้องไปซื้อกระมังใหม่นะคะ อ่าเมนูที่สองนะคะก็จะเป็นนะคะแหนมหมูหรือว่าหมูส้มนะคะอ่า ค่ะแหนมหมูนะคะก็คือจะมีส่วนประกอบก็จะเป็นเนื้อแดงนะคะอ่าเนื้อแดงเราจะเป็นส่วนของเนื้อไหล่นะคะเพราะว่าแหนมของเราจะไม่มีดินประสิวนะคะถ้าเราใช้เนื้อสะโพกนะคะจะเป็นส่วนที่นะคะ อ่าอย่าเพิ่งใส่ เครื่องปรุงลงในภาชนะนะคะ นะคะที่เราไม่ใช้เนื้อสะโพกนะเนื้อสะโพกจะไม่มีมันส่วนนั้นถือว่าดี ถ้าเขาทำขายทั่วไปเขาจะใช้เนื้อสะโพกไม่ให้มีมันติดหมูที่ดีที่ใช้ทำแหนมก็คือไม่ให้มีมันแต่ว่าถ้าเราซื้อหมูเนื้อแดงมาเป็นก้อนแล้วเราแต่งมันทิ้งเนี่ย มันจะหายไปเกือบครึ่งเลยนะคะเพราะว่าที่เขาใช้เนื้อสะโพกเขาใส่ดินประสิวเพิ่มสีได้นะคะเขาไม่ซีเรียสนะคะแต่ตอนนี้เราจะใช้นะคะไม่ไม่ต้องใส่นะคะ อ่า
อ่า นายจะไปพริกจ้ำอ่าปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ คลุกเคล้ากับหมู หนังยังไม่ต้องใส่นะครับหนังหมูยังไม่ต้องใส่
เทอร์เบตฟอสเฟตน้ำตาลทรายแล้วก็ชูรสนะคะ
อ่าคลุกเคล้า
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะเหนียวขึ้นเหนียวขึ้น
นี่ไม่ใส่หรอก เอาไปยำกินไงสองคนนี้ เราขวดนึงไม่หมดเลยเนาะ นี่นะ เคี้ยว เอาก็เคี้ยวมันเคี้ยวไม่แหลก
อ่า
ใช่ใช่ใช่พี่โดงใช่
แหนมผักแห้งไส้กรอกนะคะ ถ้าสนใจเมนูไส้กรอกไก่หรือว่าแปรรูปดั้งเดิมหมูปิ้งก็สามารถติดต่อวิทยากรได้นะคะค่ะต้มแล้วลวกแล้วดูผลเรียบร้อย
เนี่ยถ้าเราหมากไม่บี้ไว้นะ ถ้าไม่บี้ไว้แล้วเป็นก้อน
หนังหมูเราสามารถซื้อซื้อได้ที่หนังเกษตรนะคะมีไม่มีสาร
น่าดูดูเห็นไหมดู
มีร้าน
เนี่ยเห็นไหมวิธีการคุณป้าเขาทำ
ที่ร้านกินปลาหมูก็มีขาย แต่เราก็เอาไปล้างนะคะต้มใหม่แล้วก็ตัดแต่ง
แม่เก่งมากเลยคุณป้าจ๋า
แต่บางทีนะคะถ้าดีที่สุดคือมีฝักถ้าโชคดีค่ะไม่มีฝัก มีหนัง
ไม่เยอะหรอก
ไม่นานค่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าที่มันจะพอดีอ่ะ เออ
ขอขอขอ
ขยุ่ม
อ่านะคะ
เออ
คำว่าแหนมตุ้มเราเราตรงนี้เราเราจะไล่อากาศออกเพื่อไม่ให้เขาโดนอากาศแล้วหมูจะเสียนะคะเราจะไล่หมูเข้าไปจนตรงเข้าไปที่มุมถุงนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละ
คะ ให้เป็นตุ้ม นะคะ
เนี่ยอย่างนี้แหละทำอย่างนี้
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าเราแบบนี้เราจะเอาพริกนะคะอ่าสมมติอย่างนี้เราก็เสียบพริกเข้าไปตรงมุมนะคะ
อืม
เสียบพริกเข้าไปตรงมุมอะค่ะ
นี่ใส่แล้วนี่นี่ครับ
อืม
อ่านะคะสังเกตว่าหมูจะอยู่ที่มุมแล้วนะคะ
อืม
เราก็จับถุงนะคะให้เป็นอ่า ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็อ่าเราก็มัดวิธีมัดก็คือเราจะหมุนเข้าไปให้ใกล้หมู เพื่อว่าให้มันแน่น
มันเพื่อให้แน่น
อ่าให้มันแน่นนะคะหมุนเข้าไปปุ๊บ
ให้มันตึง
เสร็จแล้วถุงที่เหลือเนี่ยเราจะไม่ตัดทิ้งสังเกตว่าที่มันเปื้อนถ้าเราตัดปุ๊บอากาศที่มันโดนมันจะเกิดเชื้อราเกิดอะไรได้เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะเราจะต้องพับใช่ค่ะ พับมันนะคะ นี่ก็คือได้หนึ่งตุ้มนะคะ ตรงนี้
ยิงหมุนเข้ายิงเข้าสิบเจ็ด โอ้โหสวย
ค่ะ
มันไม่พอ
อ่าสมมติว่าถุงแบบนี้
เนี่ยปีใหม่เนี่ยร้อยห้าสิบกว่าถุงไปแล้วนะ
ถ้าเราไปขายทั่วไปเราไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์ มันจะเพิ่มแทนที่เราจะเอากำไรนั่นมาเราจะเก็บค่าสติ๊กเกอร์เลยขายตลาดบ้านเราเขารู้จักแต่แล้วถ้าเราไปขายจุดที่เขาให้จัดบูธอ่ะถ้าเรา
วันนั้นส่งไปเมืองกาญให้มันแล้วยี่สิบถุง
โอท็อปเออนะติด
มีสติ๊กเกอร์ไปปุ๊บ มันก็ทำเออดูดูมีมันอ่ะขนาดถุงยังไม่เกี่ยวนะคะอ่ะถุงยังไม่เกี่ยว
แต่นี่ทำใหญ่มากเลย มียี่ห้อ
ปกติของหนูอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเขาให้เขาสรรผลิตภัณฑ์ เค พี โอ พชเขาให้เขาส่งเสริมเขาต้องมาทำ
และเมนูต่อไปนะคะเป็นการทำหมูแดดเดียวหรือเนื้อแดดเดียวนั่นเองนะคะแต่แต่วันนี้นะคะเราจะเป็นการทำเอาเนื้อหมูมาทำเป็นหมูแดดเดียวซึ่งเป็นการ เป็นการหลบแดดนะคะพี่เขาบอกนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เป็นชูรส หกกรัม
นะคะกลุ่มใครกลุ่มมันนะคะ ห้ามไปฟังกลุ่มข้างๆนะคะเดี๋ยวจะใส่ตามเขา
ชูรสหกกรัม
เนื้อสันคอเนื้อสันคอหั่นเส้น ยาวประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เนื้อสันคอมันจะมีแต่อันนี้มันจะมีมันเยอะเป็นนิดนึงแต่ถ้าหนูบอกว่าถ้าเป็นเป็นแพ็คละร้อยอะไรไอ้แพ็คละโลเอฟซี
เม็ดผักชีป่น
เม็ด
สันคอ
เม็ดผักชีป่น
สันคอที่สวยนี่มันจะอยู่ของเอฟซีที่สวยเลยนะคะ
สิบกรัม
เขาไม่ได้จ้างมานะคะพอดีเมื่อกี้เจ้าของทำเป็นนะคะของหมูหมูตรงนี้ก็คือเนื้อเนื้อสันคอมันจะเป็นส่วนที่นุ่ม
เม็ดผักชีป่นสิบ
สิบกรัม
นะคะ
สามสิบกรัม น้ำตาลทรายใส่เลยไหม
อันนี้
สามสิบกรัม
ใส่เลยค่ะใส่ได้เลยถ้าเกลือเข้ากับหมูแล้วส่วนที่เหลือใส่ได้เลย
ตาลสามสิบ
หรือว่าจะชั่งของเขานี่ก็ได้นะใส่เลย
เดี๋ยวหาน้ำตาลก่อน
ภาชนะเราจะได้ไม่เปียกนะคะ
ผงชูรส ผงชูรสหกกรัม
สิบกรัม
แล้วก็เป็น พริกไทย ยี่สิบกรัม
เย็น
นี่พริกไทยใช่ไหมพี่โดง
ใช่ค่ะสองเป็นยี่สิบ
พริกไทย
โลละสิบกรัมนะคะ ของผลิตภัณฑ์นะคะจากเชียงใหม่นะคะ
ขั้นตอนการ คลุกเคล้าเครื่องปรุงแล้วก็
ถ้าเกิดเราบอกว่า ฉันไม่ชอบกินเม็ดผักชีไม่ใส่
คน
อันนี้เราก็ตัดออกได้นะคะเพราะพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับรสมันเป็นแค่กลิ่นเนาะ
ให้เข้ากันนะคะ
บางคนไม่ชอบในกลิ่นอันนี้นะคะ อยู่ที่นี่แล้วก็รอห้าวันก็จะทอดปลาส้มนะคะ ต้องโครงการนี้ยาวนานมากนะคะ
สามร้อยยี่สิบ
สองร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการบรรจุภัณฑ์นะคะซึ่งในถุงสุญญากาศนี่เราจะใส่ประมาณสามร้อยยี่สิบกรัมค่ะ
คุณต้มหันมาได้มัดมัดยังไง
โอ้เกินแล้ว สี่ร้อย เกินเยอะ
หัวหน้าชั้น
ต่อไปเราจะเป็นการ ปรุงอาหารที่เรา ทำกัน ในเมนู สามสี่ เมนูที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเรา จะมาทำการทอดกันค่ะ
เราเราเราจะเทน้ำมันแล้ว
จะเทน้ำ
สามชั่วโมงเหรอมันไม่ไหม้เหรอสามชั่วโมงอ่ะ
ไม่ไหม้
โอ้โห
เพราะว่าสามชั่วโมงเราจะทอดหมดที่นี่ ไม่ใช่ว่ากระทะละค่ะชั่วโมง
เมื่อกี้บอกว่า อืม
ต้องแรงๆนะค่อยแรง ว่ามันไม่มีอยู่บ้านเพราะว่าหนูอยู่บ้านบ้าน บ้านนี้ ผมต้องเปลี่ยนอ่ะปกติมันจะมาลองอยู่นี้ไง ตาเขา ตาเขาใส่จานแล้วก็
นั่น
จัดจานถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
หญิงแอมเบียร์ตอนเย็น
ไม่ไม่ได้เอาผักมาด้วย
เอา เราเก็บไว้ที่บ้านเดี๋ยวไป
ไม่ต้องเอา
เราต้องอ่า
หลวงอ่ะรู้ไหมรู้จักหลวงไหมก็
เดี๋ยว
รู้ไหม
เคยทำมาเออ จะมาอะไรเนี่ย
เราไปสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมโครงการกันว่าเขาได้อะไรจากในการทำในวันนี้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าวันนี้ได้มาร่วมโครงการนี่เอ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โครงการนี้ดีมากเลยค่ะ เป็นอาชีพเสริมของกลุ่มผ่านศึกเนี่ยค่ะ
เพื่อ
ที่แม่บ้านนะคะ
ค่ะ
คือ เราไม่มีความรู้เราก็ได้ความรู้จากตรงนี้อะค่ะพอเราก็ไปพัฒนาว่าเราจะไปขายเป็นกลุ่ม หรือจะไปจัดกลุ่มอะไรอย่างนี้หรือเราไปขายของเป็นอาชีพส่วนตัวของเราก็ได้อะค่ะ
ค่ะ เป็นโครงการที่ดีเลยนะคะ
ค่ะ เป็นโครงการที่ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็เป็นการชิมเมนูอาหารที่เราทำกันนั่นเองค่ะ
มีนะคะใครสนใจเมนูเมนูไหนนะคะ
ให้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 เขาชิมแล้วอ่ะเป็นไงบ้างคะ
ชิมได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะชิมอะไรก่อน
ไปชิมได้เลยจ้า
ไม่เดี๋ยวให้เขาชิมก่อน
นะคะมันทำข้าวผัดอันนี้แบบแบบกินสดนะคะให้ได้รสชาติให้ชิมรสชาตินะคะอันนี้ชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะ ปีกไก่นี่มันได้นะคนละหนึ่งชิ้นนะคะปีกไก่ชิมได้
เป็นไงครับเป็นไงบ้างคะ รสชาติ
อร่อยครับอร่อย อร่อย
อันนี้ของอร่อยค่ะไม่ให้ยก
อร่อย รสชาติมันมันนั่นแหละ ได้รสชาติกลมกล่อมอ่าลึกๆอ่ะ มันแซ่บ เหมาะกับแอมเบียร์ นะ
มันแซ่บ
เหมาะกับแอมเบียร์
ขออนุญาต
อืม
นี่ค่ะ เมนูหมูแดดเดียวของเรานะคะ
อันนี้อร่อย
อืม อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เราต้องมือที่อร่อย
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะคะ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ เราก็จะทำเมนูแดดเดียวแหนมตุ้ม แหนมปีกไก่แล้วก็ปลาส้มนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีที่จะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนต่อไปนะคะ และท่านผู้ชมที่กำลังรับชมก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ